ไปถึงเวลาของเราแล้ว เราจะไปฆ่า เอ่อ ยามกัน <laughs> ใช่ไหมเฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดดี้ ชิก้า เอามันไปกันหมดแล้ว บายฟ็อกซี่บาย ไปกันหมดแล้ว ทำไมเหลือแค่แค่ฉันคนเดียววะ แต่ฉันรีบไปอย่างรวดเร็วดีกว่า ให้ตัว มาแล้วหวัดดีไอ้ยามโง่ฉันจะแกฆ่าแกให้ได้ เออแป๊บนึง ฮ่าฮ่าฉันไอ้ยามโง่ฉันจะฆ่าแกให้ได้ไอ้ตั้งตายตายอยู่ในที่นี่ กลับมาแล้วโอเคฉันเหมือนฉันได้ยินเสียงบน นี่แล้วใครบรรทุกกำแพงแถวนี้ คัด เหมือนฉันจะได้เสียงหุ่น ก็ฉันไงฉันไปฆ่าแก นี่แหละ บ้าเอ้ยไปแล้ว ให้ตัว ว้าวเล่นเสียงทุบนั้นยังไม่หายอีกพอจะ อืม หวังว่ามันไม่มีตัวอะไรนะ ฉันว่าฉันควรดูกล้อง ดูกล้องแป๊บนึง โอ้ชิก้านี่หวะพี่สาว เฮ้ย ว่าไงอีกยามงอ หยุดพูดมันอะไม่ใช่ไม่ใช่คัด ตึ๊ด ว่าไงงามงบ โอ้ ตึ๊ด ว่าไงไอ้ยามโง่ ยามบอกว่าหยุดพูดหยุดพูดจักทีไม่น่าจะฆ่าแก ชิก้าบอกว่าโง่ ไม่หยุดใช่ไหมเอาพัดลมไปแดก งู ยอมไปก็ได้ รอดจากไอ้ชิก้านั่นมาแล้ว พอไม่มีพัดลมทำไมรู้สึกร้อน จริงๆก็มีพัดลมนะพี่ หยุดพูดสมมติว่าไม่มีพัดลมเฮ้ยเฮ้ยตัว ไม่ พัดลมมันหายตัวไม่ได้สมมุติว่าไม่มีพัดลมเหมือนกันจินตนาการ เฮ้ยไม่มีพัดลมร้อนจังเลยวะ แล้วอะไรข้างหลังเนาะ ไม่รู้ เอ้ยนั่นมันเอ็นเนิร์ด นะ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  เดี๋ยวคนละเพลง บาย อ๋อ เพื่อจบงานงานเร็วเอา เอาฉันเอาคอมไปทุบแกไอ้พวกหุ่นโง่ ก่อนไปขอเล่นจักหน่อย เยอะไม่เห็นไม่เห็นมี มานี่หุ่นโง่ เฮ้เดี๋ยวฉันไปฆ่ายามอีกเอ้ยไอหุ่นโง่ฉันจะได้ยินแกฉันเห็นแกนะ เอาเอาคอมเอาคนเอาคอมไปกิน ฉันโดนอีกแล้ว ตายทำทำไงถึงไม่โดนทางเงี้ยงเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเอา เอาคีย์บอร์ดไปไปโยโยนใส่แก หยุดทักทีได้ไหมโอ๊ย บ้าเอ้ยสภาพฉันเละ มากเลย ไป ไปเร็วฉันยอมแพ้แล้วไปอยู่ในห้องนั่นดีกว่า ให้ตัว ไม่ต้องทำมาเป็นเนียน อย่างนั้นหรือ เดี๋ยวฉันจะเป็นร่างเป็นเป็นเป็น เป็นแบบแบบแบบฉันรู้เองเองเป็นร่างเป็น Golden Freddy ฉันเคยฉันเคยดู The Forest versus Five Nights Freddy เอาลำโพงเอาลำโพงกินซะเออ ฮ่ามาเลยแวว อุ้ย เอ่ม ชื่ออะไรว่าจำไม่ได้ คัด ไอ้ยามนั่นอินต้องตาย แต่ยามมันหายไปไหนแล้ววะ ทำไมรู้สึกว่ายามอยู่ข้างหลัง แล้วทำไมรู้สึกว่าแล้วทำไมรู้สึกว่าหัวของเฟรดดี้ตรงนั้นหายไป สมมตินะ สะพ้ายฮะสะพ้ายแม่เยอะอะ แต่ทำไมฉันยังหลับตาอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปฆ่าแกเองไอ้ ยามโง่อ่าเดี๋ยวยาม ทำไมรู้สึกว่าลางสังหรณ์ของฉันยามอยู่ข้างหลัง สมมุติว่ายามอยู่ข้างหลังแล้วกัน สมมุตินะ โอเคตัดเข้าฉากตึ๊ด ทำไมรู้สึกว่ายามอยู่ข้างหลังแล้วทำไมรู้สึกว่าสังหรณ์ไม่ดี สไปไอ้แม่เยอะเอาโถส้วมไปกิน โอ้โหเล่นกันนี้เอาโถส้วมไปไปเลยเหรอ โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเอางี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะแปลงร่างเป็น Golden Freddy ที่ผมจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแกในสามสองหนึ่งพูดมาก พูดมากนะ เอาอย่างนี้ใช่ไหม เอา เอา ให้ฉันพูด บ้าเถอะ ไอ เอางี้ใช่ไหมได้นั่นฉันฉัน นั่นฉัน ให้ตัว เอ้ยเอ็งเข้ามาทำไม เอ็งเข้ามาทำไมรู้เปล่าคนมันถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ฮ่าฮ่าเสร็จแล้วเออนี่ก่อนนะนี่มันห้านี่มันห้าทุ่มใกล้หกโมงเช้าแล้วนั้นแอบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่า เน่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  จบคลิปไม่เอาไหมต้องจบต้องแบบนี้จบคลิป ไอ้มีมโอ้ย เอางี้ใช่ไหมไอ้ยาม ฉันฉันจะไปหาแกในภาคสอง ทุกคน เออไปไปในภาคสองไม่ไฟในเฟดดี้ภาคสองเพื่อไปฆ่ายาม เตรียมพร้อมจัดการเตรียมพร้อมฆ่ามันแล้วยังเอ็งไม่ได้ยินเหรอ แล้วใครปิดไฟแถวนี้ เอ็ง เอ็งไม่ได้ยินเหรอ ฮะ ฮะ โอ้ยมันเลยสนักเลยโอ้อะไร ฉันรู้แล้วว่าแกพูดอะไรฉันคือคนที่เฟดดี้ผู้ผู้นำทางวิญญาณ มันมีสองร่างชาโดว์แบบเฟดดี้แล้วก็ชาแล้วก็เฟดแล้วก็ ไอ้โกลเด้นเฟดดี้ ชาโดว์เฟดดี้ ฉันไป ไม่ ฉันไป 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 โอเคไปก็ได้ แล้วก็ ให้ตัว ให้ตัวกันหมดเลย ให้ตัว จบคลิป